อาตมาก็คิดว่าจะเริ่มอย่างนี้ดีไหมนะ เราพูดถึงเรื่องของชุมชนเนี่ย มันมีเรื่องเล่าเรื่องนะเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนนะคนที่จะได้อยู่ชุมชนที่ดีได้เนี่ยมันต้องมีการคัดเลือกนะมันจะต้องผ่านการคัดเลือกนะลองฟังเรื่องนี้ดูนะอาตมารู้สึกว่าแปลกดีเหมือนกันนะเป็นเรื่องที่อาจจะ ลองพวกเราฟังดูแล้วลองตีความลอง ดูซิว่ามันได้ เปรียบเทียบกับชุมชนของเรายังไงนะ คือ มีชายหนุ่มคนหนึ่งมันกำลังหาชุมชน ดีๆที่จะไปอยู่นะอยากจะได้ชุมชนดีๆที่จะไปอยู่ได้เนี่ย นะ ก็ แสวงหานะ มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งขับรถผ่านไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งเมื่อเขาเห็นชายชราก็เลยจอดรถถามทางนะถามดูว่า คุณตาครับหมู่บ้านนี้ชื่อว่าอะไรคนในหมู่บ้านนี้เป็นยังไงนะ ผมต้องการที่จะหาที่อยู่ใหม่ ชายชราก็เงยเลยหน้ามองหนุ่มครู่หนึ่งแล้วก็ตอบไปว่า คุณบอกตาได้ไหมว่าหมู่บ้านที่คุณเคยอยู่เนี่ย ชาวบ้านเขาเป็นยังไงนะชายแปลกหน้าก็ตอบไปว่าที่หมู่บ้านที่ผมอยู่เคยอยู่อะนะที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนไม่ค่อยจะมีมารยาทเลย เห็นแก่ตัว ผมอยู่ที่นั่นไม่ได้มันไม่มีความสุข นี่คือสาเหตุที่ผมย้ายออกมา เมื่อชายชราได้ยินก็เลยพูดออกมาว่าพ่อหนุ่ม น่ากลัวคุณจะผิดหวังละ คนในหมู่บ้านนี้ก็เหมือนกับหมู่บ้านที่คุณเคยอยู่นั่นแหละ เมื่อชายหนุ่มได้ฟังก็รีบบึ่งรถไปเลยนะ ผ่านไปสักครู่หนึ่ง ก็มีชายแปลกหน้าอีกคนหนึ่ง ขับรถผ่านหมู่บ้านนี้มา เขาก็ถามแบบคำถามเดียวกันน่ะกับชายหนุ่มเมื่อสักครู่เนี่ยนะ ว่าคนในหมู่บ้านนี้เป็นยังไง ชายชราก็ถามย้อนถามเดิมนะกับชายแปลกหน้าที่มาเมื่อสักครู่เนี่ย ว่าหมู่บ้านที่คุณเคยอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง ชายแปลกหน้าคนที่สองนี่ก็เลยบอกว่า หมู่บ้านที่ผมเคยอยู่เนี่ยนะ ทุกคนเนี่ย ดีๆทั้งนั้นเลย เป็นคนมีน้ำใจ มีจิตใจดีงามมาก ผมและครอบครัวมีความสุขกันมาก และรู้สึกโชคดีที่ได้มาอยู่ในหมู่บ้านนั้น แต่เป็นเพราะหน้าที่การงานผมเลยต้องย้ายออกมาเพื่อหาที่อยู่ใหม่ ผมอยากจะได้หมู่บ้าน ที่เป็นคนมีน้ำใจเหมือน หมู่บ้านที่ผมเคยอยู่อ่ะ ชายชราได้ฟังจบก็เลยบอกออกไปว่า โชคดีเป็นของคุณละ ชาวบ้านที่นี่ก็เหมือนกับหมู่บ้านของคุณที่เคยอาศัยอยู่นั่นแหละ คุณต้องรักพวกเขาแน่ๆพวกเขาก็คงจะชอบพวกคุณแน่ๆ เชื่อสิ แปลกไหมทั้งที่เป็นหมู่บ้านเดียวกัน แต่ทำไมชายชราจึงตอบออกไป ไม่เหมือนกัน หรือว่าชายชราคนนี้เป็นคนรักนะเลือกที่รักมักที่ชัง พวกเราคิดยังไง หากเป็นอย่างนี้ชายชราคนนี้คงทำตัวไม่เหมาะสมนะ ทำไมตอบชายคนหนึ่งอย่างไงอย่างหนึ่ง อีกคนหนึ่งตอบอย่างหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ชายชรา บอกกับคนแปลกหน้าทั้งสองคนเนี่ย ล้วนเป็นความจริงใจ หากเขาบอก กับชายชรากับชายคนแปลกหน้าคนแรกว่า คนในหมู่บ้านเนี่ยเป็นคนดี เมื่อชายคนนี้มาอยู่อาศัยในหมู่บ้าน สักระยะหนึ่งก็จะต้องตำหนิ นะ ว่าชายชรานี่โกหกเพราะสิ่งที่ชายแปลกหน้า นะคนแรกที่พบเจอเนี่ย นะ ก็จะ คิดตำหนิหมู่บ้านของตัวเองอยู่อย่างเงี้ย นะ คือคนเรามันชอบตำหนิเนาะ คิดวิจารณ์เหมือนคนไทยเราเนี่ย ทั้งที่เมืองไทยนี่แสนจะน่าอยู่แต่กลับเอาไปเที่ยวโพธนาเมืองไทยแย่อย่างนั้นปกครองไม่ดีอย่างนี้ไม่น่าอยู่อย่างนั้นไอ้พวกนี้มันน่าจะหาที่อื่นอยู่กันเนาะ นะ อะไรนี้เป็นต้น ชุมชนก็คือชุมชนนะมันไม่เหมือนกัน ทัศนียภาพที่มองย่อมไม่เหมือนกัน มีคนอยู่ประเภทหนึ่ง ที่ถูกเรียกว่า คนวิจารณ์ คนกลุ่มนี้ชอบจับผิด พวกเขามีความสุข อยู่กับการได้วิจารณ์ติฉินนินทาคนอื่น ต่อให้คุณยืนอยู่ในแสง แดดจ้าสิ่งที่พวกเขามอง กลับเห็น เป็นเงาของคุณแทน ไม่มองในสิ่งที่ดีชอบขุดคุ้ย หาความลับของผู้อื่น อีกประเภทหนึ่ง ถูกเรียกว่าสำนึกในบุญคุณ นะเขามักนำจิตสำนึกของคุณ นะมองเรื่องราวของผู้คนและสรรพสิ่ง แม้บางครั้งคุณ เป็นคนทำลายเขาแต่เขากลับสำนึกในบุญคุณว่าคุณเป็นผู้สอนให้เขาได้เรียนรู้ชีวิตทำให้เขาเจริญเติบโต โลกใบนี้ก็คือโลกใบเดิมโลกใบนี้ เป็นอย่างที่คุณเป็น เปลี่ยนแปลงตัวเองเสียก่อนก่อนที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนทั้งโลกอย่างนี้เป็นต้น สรุปก็คือ คนเรามันไม่เหมือนกันเนาะไอ้คนแรกเนี่ย ทั้งที่หมู่บ้านนี้เขาดีนะแต่คุณไปบอกว่า แทนที่จะคุณจะพูดถึงหมู่บ้านที่คุณเคยอยู่มาว่า ดีหรือยังไงอะไรยังไงแต่กลับไป ว่า นะว่าหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยมีแต่คนเลวนะ มีแต่คนที่เห็นแก่ตัวเอาเปรียบโน่นนี่ นะคนที่นั่นก็เลยบอกโอ้โหถ้าคนแบบนี้เนี่ยชอบจับผิดคนโน้นคนนี้อะไรเงี้ย นะเขาก็เลยไม่ต้อนรับ เขาก็เลยคนนั้นก็เลยผ่านไป แต่อีกคนหนึ่งมาพูดดีนะ พูดว่าหมู่บ้านของเขาเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ดีนะมีแต่คนดี นะ เราพูดอย่างนี้แสดงว่าคนนี้เนี่ยนิสัยดีนะ เราต้องวัด เขาเรียกอะไร ทดสอบนิสัยกันด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็เลยได้มาอยู่หมู่บ้านที่ดี นะเหมือนพวกเราเนี่ยก็มาว่าได้รับการคัดเลือกแล้วนะ ได้มาอยู่มาหมู่บ้าน นะ ราชธานีอโศกซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีแต่คนดีคนเสียสละอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนิดหน่อย เป็นไงฟังแล้วใครคิดเห็นยังไงบ้าง นะออกความเห็นหน่อยนะมีไหมเชิญ
ขออนุญาตครับ
เออ
คือสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าคนเนี่ยชอบพูดถึงปัญหา
อืม อืม
ข้างนอกคือไม่ยอมมาหาข้างในของตัวเรา
ใช่ อืม
ชอบเพ่งโทษถือสากันใหม่ๆผมก็เป็นนะครับ
อืม เออ
แต่พอศึกษาธรรมะไปเรื่อยๆมันก็จะลดลงลดลง
อืม
คือจริงๆทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา
อืม เออ
ทุกๆปัญหาครับปัญหาภายนอกเราแก้ไขไม่ได้อยู่แล้วครับท่านในทุกๆปัญหา
อืม อืม
มันต้องแก้ที่ตัวภายในของเราเป็นหลักมากกว่าผมก็คิดประมาณนี้ครับ
ใช่ เออ อ่าดีมากดีมาก โอเคใครไม่มีใครอีกไหม จะแสดงความเห็น
นาคี นาคีภูลเพชรขอโอกาส
นาคีนาคีว่าไง
นักปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้
อืม
สภาวะอย่างอยู่ก็อยู่ได้ในเชิงที่สัมมาทิฏฐิแต่คนที่ไม่สัมมาทิฏฐิ อยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้ อยู่โน่นก็อยู่ไม่ได้อยู่นี่ก็อยู่ไม่ได้มันมองเป็นสองลักษณะสะท้อนสังคมส่วนผู้ใหญ่บ้านเขาก็พูดถูกนะเขาก็มองตามเขาพูดความจริงสะท้อน
<laughs> ใช่ อ่า อ่า อ่า
ในการตัดสินใจ ครับ
อืม ดีดี
ก็ได้ข้อสรุปประมาณนี้ครับ
ใช่
ขอบพระคุณครับ
คือคนที่มีธรรมะกับคนที่ไม่มีธรรมะเนี่ยนะ มันจะจัดสรรตัวของมันเองเหมือนกันนะ คนที่ไม่มีธรรมะเนี่ยอยู่ยากอยู่ที่ไหนก็ยาก นะ ส่วนคนที่มีธรรมะเนี่ย ธรรมะก็จะจัดสรรก็จะได้ไปอยู่ในที่ที่มีคนที่มีคุณธรรม นะอยู่ด้วยกัน คือจะมีศีลสามัญญตามีทิฏฐิสามัญญตา นะแล้วก็จะอยู่กันอย่าง อะไรอะ อบอุ่นอิ่มเอมเกษมสันอะไร <laughs> ทำไมจำไม่ได้นะอะไรประมาณนั้นนะ อ่ะเมื่อกี้สินพุทธทำท่าจะพูดว่าไง
ก็ผมว่า ก็อย่างที่ท่านพูดแหละคนที่มีธรรมะนะครับที่นาคีพูดผมต้องอยู่ที่ไหนก็อยู่
อืม อืม
ได้แต่ทีนี้ผมก็มองว่าพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยในสังคมไทยเนี่ยมันก็มีหลายจุดที่ว่ามันไม่น่าอยู่ไม่น่าอยู่
อืมอืม
แต่ว่า ผมก็คิดว่ามันเป็นเช่นนั้นเองอ่ะอย่างชุมชนบ้านผมเนี่ยถ้าเรามองโลกเบี้ยวหมายถึงถ้าเรามองมิติการมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมันก็ไม่น่าอยู่เลยอ่ะ
อืม
มันหลายๆอย่างไม่น่าอยู่ตอนนี้เราจะไปอยู่ที่ไหน <laughs> เพราะว่าก็ต้องดูสังคมที่ มันพอ อยู่ได้แล้วก็ปรับตัวเอง
อืม
ให้มันอยู่ได้แล้วลักษณะไม่ต้องไปตามโลกีมากก็ให้เขาเป็น ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ย ไม่ใช่เหมือนเขาเขาก็ต้องรู้สึกเกรงใจแล้วก็ให้มันเป็นทำตัวให้มันมีประโยชน์พอประมาณ
อืม
อย่าให้มันลักษณะ เชื่อมเขาจนเลอะไปกับเขาอันนี้เขาก็รู้จักเกรงเพราะว่าถ้าเรามีศีลมีคุณธรรมปฏิบัติให้ตัวอยู่ในกรอบของ
อืม
ชุมชนนั้นให้มันแลดู
อืม
พอเป็นพอไปได้แต่ว่าถ้าไปลง ทุกอย่างกับเขาหมดเนี่ยมันก็เหมือนเขาแหละแล้วก็ทุกข์อยู่ตลอดไปเขาก็จะเห็นเองว่าเราไม่เหมือนเขาแล้วก็มันพ้นทุกข์ได้อะไรอย่างนี้ผมก็ว่าก็พออยู่ได้ครับแต่ว่าถ้ามันไม่หนักจนเกินไปมันอยู่ที่เราคิดด้วยครับท่านแต่มันก็มีส่วนที่มันมองแบบนั้นก็มีครับคนแบบนั้นก็มีอยู่เป็นส่วนของมันนะครับประมาณนี้ครับ
อืม อืม อืมอ้าว โอเค สาธุอันมาสรุปอย่างนี้นะคือ คนเราเนี่ยมันต้องเป็นไปตามฐานะนะฐานะ นะ อย่างสินพุทธ นะอย่างโตอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็เป็นฆราวาสก็ต้องอยู่เจ้าเรือนมีบ้านมี ที่ของตัวเองอยู่ก็พออยู่ไปได้แต่พอฐานะหรือฐานเลื่อนขึ้นเนี่ยนะ ยกตัวอย่างอาตมาก็ได้ นะอาตมาก็มีบ้านมีครอบครัวมีพี่น้องมีอะไรครอบครัวก็อาตมาก็อบอุ่นนะ แล้วก็ไม่ได้ขัดสนขาดแคลนเดือดร้อนอะไรเลย ใครเคยไปบ้านอาตมาแล้วจะรู้เลยเดี๋ยวหลังว่างๆจะพาอ้อยกับโตไปเที่ยว บ้านอยู่ติดแม่น้ำเลยนะ มีหาดทรายอย่างก็โอ้โหทะเล มาพัทยาบางแสนเลยล่ะ นะทำเลดีมากอยู่ติดใกล้ๆตลาดด้วย มีสวนมีอะไรต่ออะไรมี ที่ทำเกษตรอะไรต่ออะไรอย่างครบสมบูรณ์ในทุกอย่าง พี่น้องก็ดีทุกคนนะไม่มีใครเกกเมเลเกเร ทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเลยก็ครบทุกอย่าง แต่ทำไมอาตมากลับ ทิ้งออกมาเนาะทิ้งความอบอุ่นทิ้งความสุขสบายเหล่านั้นทำไมอาตมามาอยู่กับ อีกครอบครัวหนึ่งครอบครัวโลกุตระทำไมอาตมาต้องมาอยู่กับพ่อท่านอาตมาก็มาคิดทบทวนเหมือนกันนะว่า แปลกเหมือนกันเนาะอยู่ที่แล้วก็อยู่กับปู่ย่าตายายพ่อแม่แล้วก็มีความสุขระดับหนึ่งนะอยากอยู่ยังไงอยู่อยากกินอะไรก็กินเงินทองก็มีอะไรเงี้ย เอ๊ะ ทำไมเราต้องมาอดอดอยากต้องมากินน้อย กินมื้อเดียวไม่กินเนื้อสัตว์ เงินทองก็ไม่ให้ใช้ไอ้โน่นนี่กลับมาอยู่กับพ่อท่าน มาอยู่กับสังคมโลกุตระ นะมันเป็น สภาวะมันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มันถึงวาระที่คนมันจะต้องเปลี่ยนนะอาตมาว่านะ วาสนาบารมี และอาตมาก็รู้สึกนะว่าอาตมามีความสุขกว่า นะกับการมีความสุขอย่างโลกียะแต่ว่าโลกียะเนี่ยถึงเวลาแล้วมันเอาเราไม่อยู่นะ ถ้าถึงเวลาเหมือนอย่างพ่อท่านเนี่ยเหมือนอย่างพ่อครูเนี่ย อาตมามาอ่านประวัติพ่อท่านอาตมายังใจหายว่าหวอมๆเลยนะ คือพ่อท่านเนี่ยทำงานทีวีนะ โอ้โหทำงานทีวีใครจะเข้าไปทำงานได้ง่ายๆใช่ไหม เป็นดาราทีวี นะให้ความสุขแก่ประชาชน นะทำไมท่านทิ้งออกมาเฉยเลยนะ โอ้ใครก็เสียดายแทนเลยเงินเดือนก็เยอะ นะแล้วไปอยู่ป่าแสม ไปอยู่ให้มันโดดเดี่ยวเดียวดาย แล้วไม่เอาอะไรเลยทำไมต้องไปอยู่อย่างนั้นให้ลำบาก นะ ทำไมต้องทิ้งอย่างนั้นมาทั้งนั้นที่ท่านมีโอกาสที่จะ มีความสุขสบายกับโลกียะกับอะไรทุกอย่าง แต่กลับมาหา แล้วการต่อสู้ชีวิตของพ่อท่านเนี่ยแรกๆเนี่ย ใครที่อยู่ใกล้ชิด หรือ รู้การต่อสู้ของพ่อท่านเนี่ยไม่ใช่ง่ายนะ ไม่ใช่ง่ายเลยล่ะอาตมาโชคดีที่อาตมาบวชมารุ่นแรกๆแล้วก็ได้เป็นปัจฉาพ่อท่านเนี่ยโอ้โห สารพัดจะเรื่องราวปัญหาเลยทั้งภายนอกภายใน ผู้คนภายในกว่าจะปรับ ให้มันสมาธิฐิได้อะไรได้เนี่ย แล้วก็คนที่เขา หาเรื่องหาราวจะเอาเรื่องเอาราว เอาจนเราไปติดคุกติดตารางเป็นคดีอะไรเนี่ยต้องนานหลายปีเนี่ยนะ เนี่ยเส้นทางของพระโพธิสัตว์ อาตมาคิดว่ามัน สุดทรหด สุดยากเย็นแล้วทำไมต้องมาเป็นอย่างนี้ นะมาคิดดูแล้ว มันก็น่าคิดเหมือนกันเนาะ เส้นทางชีวิตนะ ในเรื่องของโลกียะโลกุตระ มันก็จะมีเส้นแบ่งของมันอย่างที่ว่ามาเนี่ยนะ สรุปแล้วก็คือ มันได้พิสูจน์ว่า เราจะอยู่ในเส้นทางไหนมันดีกันกว่ากันยังไง ถ้าคุณไม่มีสัมมาทิฏฐิไม่มีปัญญา นะคุณจะไม่ได้มาในเส้นทางนี้ง่ายๆ นะเพราะมันต้องต่อสู้มันต้องใช้ปัญญาต้องมีความเข้าใจ แล้วมันต้องพิสูจน์ด้วยว่า มันสุขมันทุกข์กว่ากันยังไง นะมันปลอดโปร่งโล่งเบาสบายกว่ากันยังไง นะชีวิตทางโลกีเดี๋ยวมันก็โอ้เรื่องราวเยอะแยะมากมาย นะ พูดไปก็ยาวเอาแค่นี้ก่อน
ท่านสมณะครับ
เชิญ
คือในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าผู้ที่ตั้งตนอยู่บนความลำบาก กุศลธรรม
ใช่
เจริญยิ่งอะไรเนี่ยที่เราก็รู้กันมาเนี่ยอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ท่านกล่าวว่า
อืม
ท่านทำไมไม่อยู่บนความสบาย อยู่บ้านมีบ้านอยู่แม่น้ำอยู่ติดที่โน่นที่นี่ครอบครัวอบอุ่น ผมก็คิดเลยว่า กุศลธรรมเจริญยิ่งครับเพราะว่าท่านมาใหม่ๆท่านก็ต้องลำบากแน่ๆใช่ไหมครับท่านไม่ได้สบายหรอก
อืม ใช่ อืม
<laughs> เพราะว่าโอ้โหเข้ามาบวชใหม่ๆนี่มันต้องบำเพ็ญสุดๆเลย มันยากอยู่แต่มันไปตรงคำสอนที่พระเจ้ากล่าวไว้ว่าผู้ที่อยู่บนความสบายเนี่ย มันอกุศลธรรมเจริญยิ่งจริงๆผมว่ามันไม่ได้อะไรเลยแค่มันอยู่วันวันฝันถึงดวงดาวอะไร
อืม อืม
ชีวิตมันผ่านไปวันวันมันเสียดายเวลาผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
แต่ใหม่ๆมันจะไม่รู้หรอก
ผมว่าคำสอนของพระเจ้าเนี่ยกล่าวไว้ถูก
ใหม่ ใหม่ๆมันไม่รู้หรอกคำนี้อย่างที่สินพุทธว่าเนี่ยว่า
ครับไม่ใหม่ไม่รู้
เออใช่ ความสบายตั้งตนอยู่บนความสบาย
ครับ แรกๆผมก็ไม่รู้ครับ
อกุศลธรรมมันคือยังไงเจริญยังไง นะก็มันสบายดี
ครับไม่ใหม่ไม่รู้ครับ
มันก็น่าจะดี เออ
มารู้ตอนหลังนะครับท่านมารู้ตอนหลัง
ตั้งตนอยู่บนความลำบาก กุศลธรรมเจริญมันคือยังไง นะ และอย่างหนึ่งก็คือ
เออ
ความเข้าใจที่มัน ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น
อาจจะเป็นท่านครับอาจจะเป็นของเก่าของท่านเปล่าครับที่ทำ
เป็นของเก่าเป็นบารมีเก่า
ที่สั่งสมมาบ่มเพาะมาเมื่ออดีตมา
ใช่ใช่ ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่
บารมีเก่า เพราะว่าท่านก็อยู่ครอบครัวอบอุ่นสบายงานการก็ดีเราทำไมมาอยู่
อืม มีทุกอย่าง
อีกหมู่มาอยู่อีกชุมชนหนึ่งมาอยู่อีกบ้านหนึ่ง
อือฮึ
ผมก็เป็นของผมว่าเป็นของเก่าของท่านที่ท่านบำเพ็ญมาครับท่าน
แต่เดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วนะ
อันนี้ติดใจหน่อยครับ
เดี๋ยวนี้เข้าใจแล้วแต่ว่ามันจะพูดตอนนี้มันเวลาไม่พอนี่หมดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
พูดอย่างเงี้ย ครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้เทศเลย นะเอาเป็นว่า
อ๋อครับ
เดี๋ยวมีว่างๆมาคุยกันส่วนตัวดีกว่า
ครับ
เนาะเรื่องนี้มันเรื่องยาว
ครับผม
นะ เอาทีนี้ วันนี้เนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะเทศเรื่องนะที่ตั้งหัวข้อไว้นะ อะไรคือข้าศึกที่ร้ายแรงของการปฏิบัติธรรมใช่ไหม ใครพอตอบตมาได้ไหมลองถามพวกเราก่อนที่ว่า อะไรคือข้าศึก ที่ร้ายแรงของการปฏิบัติธรรม เป็นตัวร้ายแรงอะไรตัวอะไรฮะ
กิเลสหรือเปล่าครับ ใช่กิเลสไหมครับ
<laughs> ถ้ากิเลสนี่
เหตุเจ้าค่ะ
กำปั้นทุบดินละอย่างเงี้ยกิเลสมันมีหลายตัวตัวไหนอะ
อบายมุขค่ะ
อบายมุข
การฝืนใจ
ฮะ อบายมุขมันแค่เบื้องต้นไม่ร้ายแรงอะไรเท่าไหร่หรอก นะ เลิกอบายมุขได้ถ้าโอ้โหยังมีกิเลสที่ร้ายแรงกว่านั้นอีกเยอะ นะ เอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังก่อนนะ กิเลสนี่คือตัวการ นะ เป็นข้าศึกที่ร้ายแรงของการปฏิบัติธรรม พูดอย่างเป็นกลางๆเลยกิเลสมันมีตั้งหลายตัว กิเลสตัวร้ายอันหนึ่งนะ คืออะไรรู้ไหม ตัวเพ่งโทษ นะ เที่ยวเพ่งโทษผู้อื่น เพราะการเพ่งโทษผู้อื่นเนี่ยมันทำให้เรามีอัตตานะอัตตามานะ นะ อัตตาจะขยายเผ่าพันธุ์มากขึ้นบางครั้งการเพ่งโทษผู้อื่นเนี่ยจะมาในรูปแบบของความหวังดีนะ หวังดีนะ ฉันบอกคุณเนี่ย ฉันไม่ได้เพ่งโทษนะฉันชี้ขุมทรัพย์ให้อะไรเงี้ยจะไปไงก็ได้ ผลที่ได้จากการเพ่งโทษผู้อื่นก็คือความอ่อนแอความตกต่ำของจิต จิตที่เพ่งโทษผู้อื่นจะกลายเป็นจิตที่มีแต่ความยโสโอหัง เป็นอัตตาที่มาในคราบของปัญญา นะอันนี้ลึกซึ้งนะต้องคิดให้ดีๆเพราะนั้น ที่เขาบอกว่า เพ่งโทษผู้อื่นเนี่ย อาสวะเจริญยิ่งใช่ไหม นะ เพราะนั้นอย่าไปเที่ยวเพ่งโทษอะไรกันมาก นะเพียงแต่เพียงว่ารู้ว่าเขาไม่ดีอะไรยังไงแล้วเราก็มาดูที่เราว่าเราเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าเป็นเราจะแก้ไขยังไง นะการจะไปบอกโทษ ชี้โทษผู้อื่นเนี่ยต้องดู พละอินทรีย์ของเราด้วย นะดูบารมีของเราด้วย นะ บอกเขาเนี่ยเขาจะรับฟังเราไหมเขาจะเชื่อฟังเราหรือเปล่า นะดีไม่ดีเดี๋ยวก็จะทะเลาะกันง่ายๆเลย นะนี่คือตัวสำคัญตัวร้าย นะกิเลสตัวร้าย นะที่ เป็นข้าศึกของการปฏิบัติธรรมใหม่ๆเนี่ยพวกเราจะเพ่งโทษกันเก่ง นะแล้วก็เกิดปัญหาอยู่กันไม่ผาสุกแต่เดี๋ยวนี้อยู่กันสงบสบายขึ้นเพราะลดการเพ่งโทษ เรากว่าจะลดตัวนี้ได้นะโหพอท่านเทศเนี่ย น้ำลายเป็นปิ๊บๆเลยนะกว่าจะ เอาให้พวกเราอยู่สงบสุขกัน ลดการเพ่งโทษไปได้เนี่ยนะ รุ่นเก่าๆมาฟังเทป เก่าๆของพ่อท่านเนี่ยจะเล่นเรื่องนี้เยอะเลยเรื่อง มานะอัตตาเรื่องการถือสาการปล่อยวางอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่มีสมาธิไม่ได้ฟังธรรมพวกนี้นะ มันไม่สงบลงง่ายๆเลยนะ มันยังถือสายังอะไรต่ออะไรกันอยู่เยอะมากแล้วก็ ทำให้เกิดความไม่สงบ ไม่ผาสุกนะ อันนี้จึงเป็นตัวสำคัญตัวร้ายตัวแรก ด่านแรกของการปฏิบัติธรรม อบายมุขมันตื้นๆผ่านกันไม่ยากนะ ทีนี้นอกจากนั้นแล้วเนี่ย การขัดเกลากันนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ การขัดเกลากันเนี่ย คือการจัดการว่าใครเคยนึกไหมว่ากิเลสมันมีเยอะแยะมากมาย เราจะจัดการกับกิเลสตัวไหนก่อนดี นะ แต่มาคิดดูว่า มันจะจัดการตัวไหนก่อนดี มันต้องจัดการกับมันทุกตัวแหละอันไหนมาก่อนเอาตัวนั้นแหละก่อนนะเอาตัวนั้นแหละก่อนเพราะท่านบอกว่าไม่ต้องไปเอาอันไหนก่อนละอันไหน มันมาหนักๆมันมาเร็วๆมันมาแรงๆ เห็นชัดๆเอาตัวนั้นก่อนเลย นะ ตัวไหนมันเกิดกับเราก่อนก็เอาตัวนั้นก่อน โดยเฉพาะโทสะนี่มันจะเห็นง่ายนะ โทสะนี้จะเห็นง่าย เกิดง่ายทุกข์มาก นะ ทุกข์ชัดเพราะท่านบอกให้เอาก่อนอื่นเลย นะเมื่ออย่างอย่าเผลอใจอย่าห่างใจ นะเมื่อใดผัสสะเกิดให้รู้เท่าทันความเกิดนั้นที่ใจ โดยเฉพาะโทสะมูลจิต ต้องขจัดให้มันออกไปก่อนอื่นเลย นะ เพราะว่าโทสะนี่มันทุกข์มันเห็นชัดใช่ไหม ความทุกข์เนี่ย นะมารู้ได้ง่ายกว่าความสุขนะ ความสุขเนี่ย มันเนียน ความสุขมันหลอกความสุขมันทำให้คนเราเนี่ยเผลอหลงลืมตัวได้ง่าย นะเพราะนั้น ทุกข์ ที่สำคัญที่สุดคือ นี่แหละโทสะ นะราคะโลภะ ยาก นะยากรู้มันยาก นะ โทสะเห็นง่ายเกิดง่ายทุกข์มากทุกข์ชัด ส่วนโลภะราคะโมหะเนี่ยมันยังเห็นได้ยาก นะเพราะมันไม่ค่อยจะ เห็นทุกข์ ดีไม่ดีจะชอบมันซะด้วย นะจึงจัดการได้ยากกว่าจัดการกับกิเลสต้องให้มันเป็นไปตามลำดับ นะตั้งแต่หยาบกลางละเอียดที่ค่อยว่ากันไปนะ ว่าเราคงจะรู้ๆอยู่แล้ว นะ เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยพวกเราพอนึกออกไหมว่า หน้าที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เราเนี่ยคืออะไร นะ คือการปฏิบัติธรรมหน้าที่หลักสำคัญก็คือการขูดเกลากิเลส โดยผ่านการทำงานการใช้ชีวิตประจำวันการขัดเกลากิเลสมันจะส่งผลโดยตรง ต่อความเจริญก้าวหน้าและความสุขของชีวิตเรา เมื่อเร็วๆนี้เองนะอาตมาฟัง พ่อท่านเทศน์อาตมาฟังพ่อท่านเทศน์ทีไรแล้วรู้สึกว่าโอ้มันมีอะไรคำที่มัน ลึกซึ้งมันน่าคิด แทบจะทุกครั้งเลยนะ ครั้งหลังสุดเนี่ยอาตมาฟังเทปเก่าอาตมาชอบฟังธรรมะที่พ่อท่านเทศน์รุ่น เพราะเราคนเราเกิดมาเนี่ย ถ้าไม่ได้มาศึกษาธรรมะไม่ได้ปฏิบัติธรรมะเลยเนี่ย มันเหมือนคนเขาเรียกอะไรโมฆะบุรุษอะถ้าเป็นสตรีก็โมฆะสตรีใช่ไหม คือเป็นผู้เกิดมาเปล่า ไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะ ต่อให้คุณร่ำรวยมีฐานะมียศมีเกียรติ ขนาดไหนอะไรยังไง แต่ถ้าคุณไม่มีธรรมะไม่ได้ลดละกิเลสไม่ได้มาเรียนรู้เรื่องของโลกุตระเลยเกิดมาตายเปล่าดีไม่ดีเป็นหนี้ด้วย นะเป็นหนี้ต้องไปใช้หนี้ต้องไปใช้วิบากอะไรต่ออะไร เยอะคนรวยนี่หนี้เยอะนะ เพราะว่าเอาเปรียบเขาไว้เยอะ เพราะท่านถึงเน้นให้มาจนไง นะ แต่มันก็คนจะเข้าใจได้ยาก นะ เพราะฉะนั้น การที่มาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วไม่ได้ศึกษาธรรมะเนี่ย มันสูญเสียไปหมดเลยนะไม่ได้อะไรเลยเกิดมาชีวิตหนึ่ง นะ เพราะนั้น ก็มาศึกษาธรรมะเนี่ยถือว่าโชคดีของชีวิตแหละ แต่เราก็ต้องมาให้มันตรงทิศตรงทาง ยังไงเรียกว่าเรามาศึกษาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมคืออะไรมาศึกษาให้ดีแล้วทำให้มันถูกทิศ ถูกทางนะ ไปขึ้น มันก็จะมีความเจริญขึ้นไปเป็นลำดับ ธรรมะนี่เป็นเครื่องเรื่องละเอียดนะเรื่องละเอียดเรื่องลึกซึ้งไม่ใช่จะเข้าใจอะไรกันง่ายๆบางอย่างอาตมาเข้าใจนะแต่ไม่รู้จะพูดอธิบายยังไง นะไม่รู้จะอธิบายให้เข้าใจ ยังไงลำดับบางทีก็ลำดับร้อยเรียงไม่ค่อยถูกบางทีก็จดเป็นสมุดเป็นเล่มๆไว้ต่ออะไรไว้เนี่ย ให้มันศึกษามันจะได้ไม่ตกหล่น